Discovery Atlas 25 Anniversary Premium Edition ออกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็อยู่ในโปรโมชั่น 3B Boom Best Buy ด้วย
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือสารคดีสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปพักผ่อน
โอ้โหอยากไปประเทศไหนเลือกมาเลย
เราจะออก แน่นอนนะฮะกับ 14 ประเทศนะครับกับ Discovery Atlas เนี่ยนะครับ ซึ่งโอ้โหการถ่ายทำนี่ คือลงทุนน่ะ
เดี๋ยวเราก่อนมาถึงนั้นเราบอกก่อนว่าเป็น DVD 7 disc นะฮะ Box Set Mega Series of Discovery Atlas 4 สี
ครับ อื ม
40 หน้า
อืม
นะครับ ความยาวทั้งหมดเลยนะ
อือฮึ
1,179 นาที ระบบภาพเป็น Wide Screen 16:9 นะครับ
ครับ
ระบบเสียงก็มีทั้งภาษาอังกฤษ 5.1 แล้วก็ภาษาไทย 5.1 ใครที่อยากชม
นะฮะ
Soundtrack เรามีซับไตเติลภาษาไทยให้
แล้วก็ที่มีบอกมาเนี่ยในแพ็กเกจเนี่ยนะฮะเขาทำเหมือนหนังสือเลย
ต้อง
นะเหมือนหนังสือเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะมี The Guideline Booklet ให้นะครับแล้วข้างในเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ14 ประเทศเนี่ย
คือตอนเด็กๆคุณทันใช่ไหม
มาให้
คุณครูให้หากันบ้านอ่ะ
ถูก
คือต้องใช้อ่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ทำมาในรูปแบบของ DVD นี่แบบสุดยอดมาก
มันเหมือนเป็นการย่อยแล้วทำให้เราได้รู้ถึงเกี่ยวกับเขาเรียกว่าได้ดูถึงความคิดผู้คนชีวิตต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงเศรษฐศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ผ่านทางมุมมองของทีมงาน Discovery Channel เนี่ยแหละนะฮะ
โอ้โหครบรอบ 25 ปีไม่ทำจัดใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้แล้ว
แต่การเปิดหน้าต่างโลกในครั้งนี้ 14 ดินแดนที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยสำหรับผู้ที่ให้เสียงไทยนี่ก็คัดเลือกมาให้ตรงกับ location นั้นๆจริงๆนะ
คือตรงตาม character
คือเราเดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างเอาแบบว่าถ้าเป็นอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นนี่ชัดเจนมากต้องให้เขาคนนี้ให้เธอคนนี้ฮะ
คุณติ๊กกัญญารัตน์
<laughs> นะ
เพราะว่าเขามีรายการพาไปญี่ปุ่น
ของเขาอยู่นะฮะก็ชัดเจนมาก
นี่ถ้าคุณมาเอาตรงนี้เป็นกฎเกณฑ์นะมันก็ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อย่างพี่นกเงี้ย
พี่นกสินใจเป่งพานิชเหรอครับทำไมฮะ
ทำไมถึงได้ไปอิตาลีรู้ป่ะ
เพราะ
เป็นซูเปอร์โมเดลไง
อ๋ออิตาลี
เมืองแห่งแฟชั่น
นิดหนึ่ง
แล้วก็แบรนด์เนมเยอะแยะไปหมดนะครับก็
พูดถึงแฟชั่นข้างๆต้องมีฝรั่งเศส
แน่นอนซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา insight กันเพราะว่าเป็นประเทศที่คุณนำโชคชอบมาก
เพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างหนังมาเยอะมาก
โอ้โห
ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆฝรั่งเศสเนี่ยอย่างชัดเจนเลยปารีสเจแตมคุณจำได้ไหมหนังรักจากหลากหลายคู่
นี่แล้วก็ออสการ์ ที่เขาชิงอ่ะจำได้ป่ะ
มีอย่างอ๋ออูโก้ของมาร์ตินสกอร์เซซีอู้หลายเรื่องนะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็นฝรั่งเศส
ใช่ อืม โดยเฉพาะหอไอเฟล
อืมนะฮะแล้วก็มีหลายๆคนโอ้นี่ผมชอบมาก
84ประเทศเราไล่กันมาคือเมื่อกี้เราบอกไปแล้วอิตาลีคือพี่นกสินใจนะครับฝรั่งเศสนี่คือคุณแอนทองผสม
อืมครับ อือฮึ
ญี่ปุ่นนี่คือคุณติ๊กกัญญารัตน์
ครับ
ออสเตรเลียนี่คือ คุณ
คุณนารากรติยายนโอ้โหมามาดประเด็นเด็ด <laughs> อีกคนหนึ่ง
แล้วก็ อีก ประเทศถัดไปนะครับบราซิล
<laughs> ผมสงสัยว่าบราซิลเนี่ยคนที่ให้เสียงไทยทำไมเป็นเจ๊คิมอะครับ
ก็คือ
เจนนิเฟอร์คิม
เจนนิเฟอร์คิมเป็นนักร้องแล้วในบ
อ๋อบราซิลคือ
ราซิลนี่คือต้นกำเนิดแห่งแซมบ้า
งานอะไรนะงานคาร์นิวัล
ถูกต้อง
โอ้โห
ประเทศถัดไปนะครับ
แล้วถ้าให้เจนนิเฟอร์คิมเขาไปเต้นไหวไหม
เดี๋ยวต้องไปดูไง
ว่าจะเต้นท่าอะไรนะซิกแซกได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะออกคอนเสิร์ตล่าเดือนนี้
เอออ่ะอีกคนหนึ่ง
ดร.กฤติกาคงสมพล
โอ้โห
ในประเทศสหพันธรัฐรัสเซียนะครับ
มาด มาดเธอได้เลยนะรัสเซียเนี่ยรัสเซียนี่ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็ง
ต่อไปฮาวาย
ฮาวายนี่ก็เป็นคุณ
คุณนกยลดา
นะครับอีกคนหนึ่งโอ้โหนี่ตรงใจผมมากเลยนะคุณนิรุตศิริจันยานี่เหมาะมากกับประเทศนี้
อินเดีย
นะฮะแหล่งรวมจิตวิญญาณทางศาสนา นะฮะ อีกคนหนึ่งโอ้โหนี่ผมงงมากคุณนพพลโกมารชุนมาให้เสียงไทย ในตอนของ Discovery Atlas คือเม็กซิโกฮะ
ครับผม
ทำไมเป็นคุณตู่นพพล
ต้อง คือตัว character ของคุณนพพลเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้กำกับ
อืม
นะฮะแล้วก็คือไม่ได้ผู้กำกับแบบอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคือใครสั่งมาฉันทำตลอดนะ
อืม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  ครับ
คือเขาต้องเกิดแรงบันดาลใจไง
อืม
จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจ
อืม
นะครับเพื่อทำออกมางานของเขาเนี่ยเป็นงานศิลปะ
อืม
ก่อนที่จะเผยแพร่ออกมาสู่สายตาประชาชนเนี่ยเขาต้องกลั่นกรองออกมาเนี่ย
ครับ อืม
นี่คือผมพูดให้มันเข้าประเด็นนะ
<laughs> มากันที่อีกประเทศหนึ่งครับที่อียิปต์นี่ เป็นประเทศที่เร้นลับ เหมาะกับคนนี้เหมือนกันที่น่าจะให้
ข่าวสามมิติ
<laughs> คุณกิติสิงหาปัตย์นะฮะจะได้ดูเร้นลับมากขึ้นเพราะตัวบุคลิกเขาก็ดูเร้นลับเนาะ
ประเทศต่อไป ประเทศต่อไป
ประเทศต่อไปโอ้น้ำเสียงน่าได้เพราะจะพาไปตะลุยป่าแอฟริกาใต้ครับ
กับ
กับคุณ
คุณฮัท
ฮัทสุทธิพงศ์
สุทธิพงษ์ทัพพิทักษ์กุลนะครับ
อีกคนหนึ่งฮะโอ้โหนี่จีนจ๋ามาเลยฮะถ้าไปประเทศจีนต้องเขาคนนี้แหละอีกคนหนึ่งนะ
กับคุณแทนคุณนะครับคุณอี้นะฮะ
อืม อืม
กับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
นะฮะอีกคนหนึ่งนะครับโอ้
พิธีกรชื่อดังเลยนะเนี่ย
คุณดูสัญญาคุณากร ชอบไปเที่ยวทะเลไง
เมดิเตอร์เรเนียนชอบดำน้ำ
ชอบดำน้ำเลยไปที่เมดิเตอร์เรเนียนปิดท้ายด้วยอันนี้
DJPK
DJ PK นะฮะ
ปิยวัฒน์เข็มเพชรนะครับกับ Get Live Very
ชอบลุยๆต้องไปหุบเขาแบบว่าลุยๆแบบนี้แหละแห่งเร้นลับเลยนะ
ครับผม โอ้14 ประเทศ 14 คนมาให้เสียงภาษาไทย รับรองไม่ธรรมดากับ Atlas นี่นะครับ
ครับแต่ว่าเวลาจะพอไหมเนี่ยเหลืออีก3นาทีเนี่ย
อุ้ย นี่คุณชอบคุณแอนคุณพุ่มเลย ทำไมถึงเป็นฝรั่งเศส
อ๋อ ฝรั่งเศสเนี่ยนอกจากที่อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเพราะว่าความมีเสน่ห์ของมันที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนสร้างหนังเนี่ยสถานที่เนี่ยก็มีความสำคัญมากอย่างคุณจำตอนหนังมารีอองตูเนตได้ไหม
อืม
ในสถานที่นี้มันมีสถานที่หนึ่งที่ ใช้เป็นพื้นที่ในการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยที่16และพระนางมารีอองตูเนตด้วย
อื
ก็คือจัตุรัสคองกอร์ด
ม ครับผม
นะฮะซึ่งเป็น จัตุรัสที่กว้างใหญ่ที่สุดของกรุงปารีสเลยนะฮะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าหลุยที่15แต่ใครจะไปคาดคิดนะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติใหญ่
อืม
ของฝรั่งเศสเนี่ยในปีคศ1789นั้นได้กลายมาเป็นที่ประหาร ของ
อืม
พระเจ้าหลุยที่16แล้วก็พระนางมารีอองตูเนตแต่ว่าเหตุผลสำคัญที่เขาเลือกเนี้ยมันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ
ว่า
คือเป็นการรำลึกถึงความสมานความสามัคคีระหว่างผู้ปฏิวัติและผู้ถูกปฏิวัติ
คือคำว่าคอนกอร์ดเนี่ยนะครับ ความหมายความว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
สำหรับชนชาติของฝรั่งเศส
ที่สำคัญเลยนะ
อืม
อีก part หนึ่งในสารคดีชุดนี้ที่เขาทำคือลักษณะภูมิประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดผลิตผลและสถาปัตยกรรม
ครับ
บ่งชี้สถานที่ตั้งของประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
อือฮึ
ชื่อประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีรากเขาบอกมาเลยนะมาจากภาษาอะไรเนี่ยต้องไปติดตามชม และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่า ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นรูปไก่
อือฮึ ตาไก่ไง
ใช่
ชามตาไก่
และที่สำคัญฝรั่งเศส
<chuckles> ไม่ใช่นะ
เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวกว่า 80 ล้านคนเดินทางไปเยือนโดยเฉพาะหอไอเฟล
เออ อืม
พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วก็ยังมีประตูเอโตโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับเอาละฮะ
ต้องติดตามชมกัน
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับบูมแรงในสัปดาห์นี้นะครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวของบูมแรงได้ผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ
boomerangshop.com ครับ
หรือกลุ่มโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น facebook.com/boomerangshop นะฮะ twitter.com/boomerangshop แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเจอกันเราได้ที่ youtube.com/boomerangthailand นะครับ
ครับผมสัปดาห์นี้เราสองคนลาไปก่อนลากันไปก่อนนะครับและเดี๋ยวมาพบกับคุณชัยวัฒน์และคุณปิยะนันท์ในช่วงต่อไป
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ